สวัสดีครับ ขออนุญาตให้ครูกุ้งแนะนำนิดนึงครับว่าวันนี้ทำอะไรกันเอ่ย
อ๋อวันนี้ก็ได้มาพบกับดีเจเหินฟ้านะคะผู้ที่มีสนใจในด้านการทำเนื้อเยื่อค่ะแล้วก็เชิญท่านเข้ามาดูในห้องแลบของเราค่ะ
ครับเป็นนักเรียนคนแรกที่ได้เข้านะเนี่ย ใช่ไหม
<laughs>
ดีเจช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ เมื่อก่อนทำอะไรปัจจุบันทำอะไรบ้างชื่อนามสกุลครับผม
สวัสดีครับผมนายธนเชษฐ์นามวงศ์หรือว่าเหินฟ้านาเลื่อมครับศิลปินนักร้องเหนือบ้านเฮานี่เองนะครับ ช่วงนี้ก็ผมมีความสนใจที่ ปลูกต้นไม้นะครับไหนว่าจะเอาดีทางต้นไม้แล้วก็เอาให้มันถึงที่สุดก็เลย มาเรียน เพาะเนื้อเยื่อที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าคงจะได้ประโยชน์อันเนี้ยอย่างมากเลยนะครับเพราะว่า หลายๆท่านนะครับที่สนใจนะครับก็มารีบมาสมัครเรียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในภาคเหนือหรือว่าทั่วประเทศนะครับ เขารับสมัครแล้วก็ มีที่พักคือตัวสำหรับท่านที่อยู่ไกลๆนะครับ มาเรียนด้วยกันนะครับผมคนฟ้าเป็นเรียนรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก แล้วก็ใครที่จะมา เรียนพร้อมผลฟ้าก็รีบมาสมัครได้เลยนะครับ
รุ่นที่หนึ่งนี่ตื่นเต้นเนาะ
โอ้ตื่นเต้นครับเป็นรุ่นแรกรุ่นที่ขลังมากๆเลย
<laughs> รุ่นแรก รุ่นที่แรก
ครับผม
รุ่นแรกนี่จะจ่าย5,000เนาะ
ครับผม
แต่รุ่นสองนี่จะ7,000เนอะ
นั่น
ต้องตั้งมาเนาะ
แล้วรุ่นต่อไปอาจจะแพงขึ้นรีบมานะครับอย่าให้เกินรุ่นที่สองเพราะมันน่าจะราคาจะขึ้นเป็นหมื่นแล้วท่านจะ
ช่วง
ได้นะครับรีบมานะครับผม
ครับ ขอบคุณดีเจเหินฟ้ามากครับ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อันนี้ของแค่นี่ก็ไม่อุตส่าห์นะ
ที่เหรอ
ของแคทค่ะต้นหอมแคท
โอ้ถือเงินมาอย่างเนี่ยดีเจเหินฟ้า
วันนี้ผมมาจำค่าสมัครเรียนนะครับเรียน เพาะเนื้อเยื่อนะครับ
ครับ
ผมรีบมาจองก่อนเดี๋ยวผมจะมาทันนะครับ ผมต้องเป็นรุ่นแรกก็ได้1 ใน 10นะครับก็เลยต้องรีบมาจ้ามาได้เดี๋ยวโอ๊ตครับผม
อาจารย์กุ้งรับมอบไปเจ้า
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์กุ้งรับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนิดนึง
จ้า